ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้พามาท่องใต้ครับ ท่องใต้เปิดประตูที่หาดวนกร เป็นอุทยานชาติชายทะเล ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีกิจกรรมการท่องเที่ยวมากมาย ลงใต้นะครับก็ต้องแวะมาที่นี่มาพักผ่อน มีทั้งที่พักลานกางเต็นท์ต่างๆนะครับ สิ่งแรกคือมาชมนิทรรศการที่ศูนย์บริการท่องเที่ยว ยกตัวอย่างกิจกรรมที่น่าสนใจที่นี่ครับ มาขี่จักรยานหรือปั่นจักรยานตามภาษาวัยรุ่นนะครับ ออกกำลังกายกัน จะทำเส้นทางเลียบชายหาดนะครับลัดเลาะไปตามในป่าชายหาดนะครับ ก็มีการปั่นจักรยาน เข้าไปชมวิวออกกำลังกายด้วยครับ เป็นกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ที่น่าสนใจในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหาดวนกรครับ การมาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติที่ถูกต้องเนี่ยสิ่งแรกที่ควรจะเข้าคือศูนย์บริการท่องเที่ยวเพื่อ จัดเตรียมข้อมูลเข้าจองที่พักการรายงานเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ดูแล ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องเรื่องนิทรรศการต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุทยานและวางแผนการท่องเที่ยวครับ และถัดออกมาก็จะเป็นลานกางเต็นท์ก็ต้องบอกว่าวนกรมีความพร้อม ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงรักเป็นอย่างยิ่งครับ หนึ่งในวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติก็คือการจัดให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ แต่เป้าหมายหลักจริงๆ ก็คือการอนุรักษ์ระบบนิเวศชายหาดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการมาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเนี่ย เราจะมีเป้าหมายหลักๆ คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงสภาพเดิมนะครับ โดยมีการท่องเที่ยวเรียนรู้นันทนาการนันทนาการคือการจัดกิจกรรม และสุดท้ายคือเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าวิจัยทางวิชาการนะครับ นี่คือความเป็นอุทยานแห่งชาติของประเทศไทยครับ ฝากท้องไว้ได้ครับที่ร้านอาหารสวัสดิการของอุทยานชาติหาดวนกร อาหารทะเลอร่อยมากครับ อาหารกินมีตลอดตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเตรียมอาหารมาเอง ถ้าสบายๆก็มานั่งชิลๆทานอาหารที่นี่ได้
<laughs> เจี๊ยบบอกว่า แหมได้เลิกลาแล้วที
ลืมบอกเขาว่ามีต้มจืดทะเลนี่อร่อย ป่าชายหาดที่หาดวนกรเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของระบบนิเวศครับระบบนิเวศป่าชายหาดที่ดีต้องมีพืชคลุมดิน ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งทะเลเป็นเตยทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ชายทะเลเนี่ยก็ต้องอนุรักษ์ไว้ให้เป็นธรรมชาตินี่คือธรรมชาติของชายหาดวนกรซึ่งมีความสวยมาก อย่างที่ผมบอกแล้วว่าคนที่ลงมาภาคใต้ขับรถเที่ยวเนี่ยก็ควรจะมาแวะพักมากางเต็นท์ที่นี่กางเต็นท์ดีมากครับชายหาดสวยสะอาดมีอาหารการกินที่อร่อยนะครับและถ้ามีเวลาว่างเนี่ยแนะนำนี่ครับ หาดวนกรมีทะเลมีแนวปะการังด้วย ด้านหน้าคือเกาะจานนะครับจะมีแนวปะการังน้ำตื้นซึ่งเหมาะสำหรับการดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นนะครับ ที่สวยงามแห่งหนึ่งเหมาะสำหรับเป็นที่ฝึกดำน้ำแบบ snorkeling ครับ นี่คือชายหาดที่เงียบสงบยามเช้าที่หาดวนกร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หนึ่งในอุทยานชาติทางทะเลของประเทศไทยครับ เหมาะสำหรับการเรียนรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการดำน้ำตื้นโดยใช้ snorkeling ครับลงเรือที่นี่ไปดำน้ำตื้นดูแนวปะการังที่เกาะจานเกาะ ท้ายทรีครับซึ่งจะมีแนวปะการังน้ำตื้นที่สวยงามไกลๆนู้นครับ ก็มีบริการครับเป็นของสวัสดิการก็มาลงทะเบียนแล้วก็ ร่วมเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานชาติ ตื่นตอนเช้าที่หาดวนกรครับต้องมาจิบกาแฟริมชายหาดซึ่งเป็นการจัดไว้เป็นร้านสวัสดิการของอุทยานครับ สวยครับ สะอาดสะอ้าน มีมุมนั่งกาแฟชมวิวนะครับ เปิดบริการตั้งแต่ 7:30 นครับเช้าๆความจริงที่นี่จะมีร้านอาหารสวัสดิการที่มีอาหารทะเลอร่อยมากนะครับ มีกลิ่นไม่สน หอมๆ โชคดีครับวันนี้มาเจอกับอาจารย์หน่องครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดัชนีเอมพันธ์คณะวารศาสตร์ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการอุทยานชาติ เราลองดูซิว่าความเห็นของท่านอาจารย์ในเรื่องการจัดทำเป็น unit camp ของลานกางเต็นท์ที่หาดวนกรเป็นยังไงครับที่นี่เหมาะมากครับท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับตอนเช้าครับท่านอาจารย์มองว่าที่นี่ควรจะเป็นลานกางเต็นท์แบบ unit camp อย่างที่หลักการวิชาการยังไงครับอาจารย์ลองอธิบายความเป็น unit camp ของการจัดการอุทยานชาติดูครับ
พื้นที่นี้เหมาะมากเลยที่จะเป็น unit camp คราวนี้ unit camp เนี่ยในความหมายของทางวิชาการก็คือเป็นการแบ่งพื้นที่กางเต็นท์เนี่ยให้เป็นหน่วยให้เป็นส่วนๆเนี่ยที่มีขนาดเล็กลง แล้วก็มีความเป็น ส่วนตัวนะคะมากขึ้นอาจจะเป็นสำหรับกลุ่มที่มาอาจจะแบบเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นเพื่อนด้วยกันเนี่ยสองสามเต็นท์แล้วก็รวมอยู่ในโซนเดียวกันแทนที่ถ้าเรามองกวาดออกไปตรงเนี้ยนะคะแต่เดิมเนี่ยมันเป็นลานกางเต็นท์ที่เราเรียกว่าแบ บรวมใช่
Open Camp แบบรวมครับ
นะคะแบบรวมใหญ่เลยแล้วก็เราจะเห็นเลยว่าในลักษณะของการความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันน่าจะ มีความเป็นส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น วิธีการเนี่ยในการจัดการก็ง่ายมากเลยถ้าเราเห็นแบบ ตัว
ขอนไม้
ขอนไม้
ครับความจริงที่นี่เหมาะใช้ขอนไม้สนที่เขามีอยู่เยอะแล้วเนี่ยมาปรับปรุงกลายเป็นที่นั่งพัก
ใช่ แล้วก็อาจจะแสดงให้เห็นถึงแนวเขตแบบแบ่งออกมาเป็นโซนนะคะเล็กๆเนี่ยกลุ่มหนึ่งอาจจะมีสัก3-4เต็นท์ให้มันมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็
ครับมันจะสอดคล้องกับที่นักท่องเที่ยวมาเป็นรถตู้ประมาณ7คนมีสัก 3เต็นท์ใน3เต็นท์อาจจะมีที่นั่งสักชุดหนึ่งนะครับมีที่ทำ
อืม อ่า
ปิกนิกเบาๆเล็กๆนะครับก็เป็น
ใช่ อ่า
อะไรที่เป็นเสน่ห์ของการพักค้างแบบกางเต็นท์ครับ
ใช่ ค่ะแล้วก็ทำเขาเรียกอะไรนะใช้เส้นทางสัญจรถนนเล็กๆเนี่ยเส้นทางเดินเท้าเนี่ยเป็นตัวแบบนำนักท่องเที่ยวไปแบบแล้วก็แบ่งตัวโซนก็ได้นะคะมันก็จะช่วยทำให้ มีความ
ครับ และที่สำคัญนะครับผมว่าที่นี่เสน่ห์ตรงอยู่ตรงที่ว่า รถยนต์คนไทยเรามากับรถยนต์เพราะฉะนั้นการที่มีรถยนต์จอดใกล้กับที่เป็น
อืม
unit camp เนี่ยเป็นเสน่ห์แบบไทยๆซึ่งในต่างประเทศอาจจะเป็นรถยนต์ไปจอดในแต่ละหลุมของตัวเองแต่ที่นี่ครับ
อืม
เขาทำพร้อมแล้วเป็นที่จอดรถติดกับลานกางเต็นท์ปรับอีกนิดเดียวผมว่าที่นี่ก็จะเป็น unit camp ที่ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับการเข้ามา ไปภาคใต้แวะพักนอนที่นี่กลายเป็นจุดกางเต็นท์นอนโดยเป็นลานกางเต็นท์ที่เป็น unit camp ที่สมบูรณ์แบบก็ฝากทางหัวหน้าอุทยานฝากทางหน่วยงานต่างๆได้ลองทำดู
มีอีกส่วนหนึ่งที่นอกจากจะเป็น unit camp แล้วก็คือเป็น RV อะค่ะรถที่มาแล้วก็เสียบปลั๊กแบบเขาเรียกอะไรนะต่อไฟฟ้าต่อระบบท่อของเสียพื้นที่นี้
ครับ เสียค่าธรรมเนียมปั๊บก็ได้กุญแจไปเปิด
ก็เหมาะมากเหมือนกันใช่นะคะก็คือเราสามารถแบ่งให้มันมีความหลากหลายของเขาเรียกอะไรระดับของลานกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกมากขึ้นเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยศักยภาพมันดีอยู่แล้วมันได้อยู่แล้วนะคะแทนที่เราจะทำเป็นรูปแบบเดียวเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็พอเราแบ่งโซนเนี่ยเราจะทำให้รู้สึกเลยว่าความแออัดความหนาแน่นเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของการกางเต็นท์ในอุทยานคือถ้าเรากางเต็นท์แบบรวมใหญ่เนี่ยเราเห็นเป็นร้อยร้อยเต็นท์เนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัดนะคะรู้สึกแออัดแต่ว่าถ้าเราแบ่งออกมาเป็นกลุ่มย่อยๆกลุ่มเล็กๆเนี่ยมีสัดส่วนมีความเฉพาะตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า นะมันอยู่ในเฉพาะกลุ่มของเรานะคะเราก็จะได้บรรยากาศสงบนะคะแล้วก็เหมาะสมกับการมาเที่ยวอุทยาน
ตัวนี้ครับคือพื้นที่ต้นแบบที่ควรทำเป็น unit camp มีลานจอดรถมีพื้นที่เปิดโล่งสำหรับการทำเป็น ที่กางเต็นท์ประมาณสัก 3-4 เต็นท์จุประมาณ 10 คนนะครับ มีตรงนี้บริเวณนี้อาจจะทำเป็นโต๊ะสนามนะครับสำหรับนั่งทานอาหารชมวิวต่างๆนะครับมีสิ่งต่างก็น่าสนใจครับนั้นตรงนี้ก็น่าจะจัดเป็นพื้นที่ที่เป็นต้นแบบของการทำลานกางเต็นท์แบบ unit camp ของประเทศไทย สำหรับรถยนต์นะครับ ภายในศูนย์บริการท่องเที่ยวก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจในการวางแผนการท่องเที่ยว ครับ มีห้องประชุม มีห้องจัดเทศกาล และมีสิ่งแสดงที่น่าสนใจในพื้นที่ของอุทยานชาติหาดวนกรครับ และนี่คือทั้งหมดของความเป็นอุทยานชาติหาดวนกรมีทั้งหาดทราย ท้องทะเล แหล่งเล่นน้ำแหล่งดำน้ำนะครับ เกาะแก่งต่างๆ และก็เส้นทางเดิน ศึกษาธรรมชาติที่ชายหาดของหาดวนกรครับสำหรับการ Go With You วันนี้ขอจบลงที่ ร้านอาหารกับศูนย์บริการท่องเที่ยวหาดวนกรครับพบกันใหม่ในรายการต่อไปครับกับ Go with me ไปกับหินครับสวัสดีครับ